ธรรมชาติธรรมะธรรมะ ย่อมาจาก ธรรมชาติ ธรรมะย่อมาจากธรรมชาติ พาทุกคนมาชมธรรมชาติ เอ้ย เจอเจอแล้วตัวเบอเริ่มเลย เกือบไปแล้วไหมครับ เกือบไปแล้วไหมครับพี่น้องดูสิ ใครเห็นไหม นั่นคืออะไรเดินมาไม่ดู ตัวเบอเริ่มเลยเฮ้ย คืออะไรหนอ นอนอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้องเอ๋ย ไหนดูสิ เอ้ยเกือบเดินเหยียบ อะไรหัวอยู่ตรงไหนล่ะ เห็นไหมครับ เห็นแต่หาง นอนอยู่นี่ เกือบเหยียบเฮ้ย อย่ามาอย่ามา อย่ามา งู งูอะไรก็ไม่รู้ตัวเบอเริ่มเลย ไม่รู้ครับ อย่ามาใกล้นะ จะรู้ไหมนี่
อย่าเข้าไป อยู่ไหนอยู่ในน้ำเหรอ
นี่ไง
งูอะไร
ไม่รู้ สีน้ำตาล
ถอยมาดิ
เดินมาเกือบเหยียบ
ออกมา ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ
มันจะไปตายมันนอน
ตาย
บ่อเลยมันนอน
พวกเสด็จพวกเวียนแก้มบอก นั่นน่ะ ใช่มันกินอะไรอิ่มมาบอก
ไอ้เน็ก ไม่โต
นี่ตัว
นั่นน่ะต้นปลบเรือไอ้ต้น
นี่เนาะ
เห็นบอกนั่นน่ะ
ปุ๊บปรีบ่
ผมเดินผ่านมานี่
ตัวยังใหญ่
เดินไปนู่น
เออ บอกนั้นปุ๊บปรีบ่
อ้วนออกมา
เป็นพวกไอ้มือนี่
ทมหลัง
ท่อมหลัง แต่ก็เน่าปีปีเนาะ ไอ้ที่ได้แอดบอกเน่าปีปีเลย
งูสิง ออกมาอ้วนถอยออกมา
อ๋อ งูสิงครับ
ต้องไปดู
งูสิงลงธรรมชาติต่อแล้วครับปล่อยมันครับ ให้มันนอนโอ้โอ้โอ้
พวกสั่งหรือพวกเบ่งแก
อ้วนไม่ต้องถ่ายแล้วพอแล้ว ถ่ายอะไรนะคะ
พวกไปถ่ายตุกได้ตุ๊
ไอ้ไม่ต้องซื้อป่ะ
เดี๋ยวนี่กรอบเดิมนี่นี่
สวัสดีครับตาสวัสดีครับ
นี่กรอบเดิม
นั่นอยู่ตรงนั้น
กรอบเดิมได้กรอบเดิมไหน นี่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 
ไหนมันยังอยู่เหรอ
อยู่
เน่าเลย
แน่นอนอยู่ตรงนั้น
นี่ต้นไม้นี่เห็นแต่หางอ่ะ
กรอบดอกตัว
นี่ครับ
กรอบเดิมดอกตัวนี่
อ๋อนี่ตานี่คมตาตา
ปวด
คมตาตาเงือบบอก
นี่นะก็ละตัวนี่นะตา
นี่ตานี่ ตามือมันเคยแต่มัน
นี่ก็ตุยเวียนี่
มันกินอะไรหรือเปล่า
มันกินอะไรหรือเปล่า
ชอบจะได้จะแอดดิ
ตากระบาลอยู่นกคุณเนี่ย
บานนอกข้างนอกเนาะ
เคลียร์ดูก็ได้ปล่อยมันลงไปในน้ำ <laughs> ตาถอยออกมา
ตาเนี่ยกระบาลเนี่ย
รู้กับบ้านตัวขังเดิม
กระบาลคมนะตากระบาลคมนะ ลูดเด้อ
ตาตัวขังกวน
ยิงทายิงใจยังกระปูตะโม
ตาเคยเฮ้ย
โอ้ยแจ้
กูเป็นเก็บ ทุ่มเลย
ผมเต้ผม
ปะเธอไปเต้ตาม
ทีนี้ว่าเงือบนมมาทุกจะกูจะทำไมไอ้ย่องไง
จะตีมันบอก
เที่ยวตากันหมดหมด
ตาเธอไปเต้น้องเฮ้ย
ออกมานะออกมา
ให้เส้นพอง
ขายข่าวป้าตอนนี้
มาทำไปแก้ไว้มันเอาเต้า งูงูทับพีกบ
งูทับพีกบงูทับพีกบ บ่ตา
พวกไปแก้เออ
มันกินปลาบ่
เออ
เออกินปลากินกบ
โอ้กินปลากินกบ งูทับพีปลา โอ้งูทับพีกบ <laughs> งูทับพีปลา โอ้ย น่ากลัวเดินไป มันกัดคนไหมตา
แต่
เนี่ย
แต่
มันออกเลือด
อ๋อ
แต่มันไม่มีพิษนะตา
มันไม่มีพิษ
เดี๋ยวมาเจอเราล้วนก็ได้ เปิดทะลุ
อ่ะแค่นี้นะครับ